สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ หากคุณจะมาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นวันไหนชั่วโมงไหนปีไหนก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นดวงของคุณนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรนดอมก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ครูบาอาจารย์ของหมอปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณนะคะ อาจจะเกิดขึ้นภายใน สาม วัน เจ็ด วันนี้นะคะ รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป ใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้ง และขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะ สิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็ววันนี้ สาม วัน เจ็ด วันหลังจากเห็นไพ่นะคะ เรามาอธิษฐานจิตแล้วเปิดไพ่กันเลยค่ะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ คุณผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดร้ายๆมรสุมชีวิตมาแล้ว ตอนนี้เป็นการเริ่มตั้งต้นใหม่ให้กับชีวิตคุณ ด้วยหน้าที่การงานคุณจริงจัง เอาจริงเอาจังกับอย่างที่เราอยากต้องการจะทำจริงๆนะคะ ใครอยากขายของขายของ ใครอยากทำความสวยความงามทำด้านความสวยความงาม ใครมีสติปัญญานะคะ เป็นครูบาอาจารย์อ่านเขียนเรียนอะไรที่เราทำนอกเหนือจากงานพิเศษ คุณหางานพิเศษทำได้ก็คือ อาจจะมีทำงานมากกว่า สอง ช่องทางในเวลาเดียวกันในโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ จะมีชื่อเสียงนะคะ จะมีคนนับหน้าถือตา คุณมีสติปัญญาแล้วนะคะ เฉลียวฉลาด มีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขาร เทวดาประจำกายดีนะคะ ขอให้คุณคิดดีทำดี หรือบางคนนะคะ เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เจริญภาวนาแต่สิ่งที่ดี หรือบางคนบางกรณีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนรักใหม่ หรือการผูกข้อไม้ข้อมือกันก็ได้เร็วๆนี้นะคะ หรือความเป็นสิริมงคลกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ มีครูบาอาจารย์ดี เราก็ต้องปฏิบัติดี คิดดีทำดีนะคะ และคุณจะเจอคน support ในหน้าที่การงานที่เขามีความฉลาด ความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และศรัทธาในความคิดของเราในรูปแบบที่เป็นเรา ตอนนี้ดึงพลังงานในตัวเองออกมาก่อนนะคะ คุณมีธาตุ มีความคิด มีสติปัญญาแล้ว ต้องรักษาคุณงามความดีเขาไว้นะคะ ช่วงนี้หมั่นปฏิบัติ ใครอยากทานเจ ทานมังสวิรัติ ทุกวันพระวันเกิดคุณทานได้เลย หรือบอกกล่าวครูบาอาจารย์ ใครที่เป็นลงของสักน้ำมันลงยันมานะคะ ถึงเวลาครอบครูครอบเศียรนะคะ ไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ขอความเป็นสิริมงคล หรือใครเพ้อหลงลืมท่านไปนะคะ กลับมาปฏิบัติใหม่นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ วันนี้ความพยายามคุณอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ อาจจะมีเงินทองการงานที่รอคุณอยู่ หรือการประสบความสำเร็จในชีวิต ใครถ้าเกิดติดหนี้ภาระหนี้สินคุณจะทยอยใช้แล้วหมดไปได้ในที่สุดนะคะ แต่ขอให้มีกำลังใจมีพลังงานที่ดีก่อน ดึงพลังความเป็นตัวเองออกมานะคะ แล้วคุณจะเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปค่ะ บางคนบางกรณีอาจจะเจอคนที่เข้ามา support ช่วยเหลือในด้านธุรกิจการงานที่เราคาดหวังไว้ คนที่มีสติปัญญา คนที่ฉลาดหลักแหลม หรือคนที่เขาสามารถเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา เป็นผู้นำในด้านการดูแลเราเนี่ยค่ะ ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ หรือปรึกษาถูกที่ถูกทาง หรือมีครูดี นะคะ ที่เขาช่วยเหลือสอนสนับสนุนวิชาความรู้ของเราก็ได้ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกก็คือคิดดีทำดี ขยันอดทนนะคะ หมั่นเรียนรู้เขาไว้นะคะ หน้าที่การงานแล้วคุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับฐานเงินเดือนแน่นอนนะคะ ขอให้ดวงคุณในวันนี้ที่เข้ามาเห็นมีแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้เจอคนรักที่ดีนะคะ คนที่เข้ามาสนับสนุนปลดภาระหนี้สินให้เราหรือเปิดธุรกิจให้เรานะคะ คุณอยากจะทำอะไรลงทุนอะไร หรือบางคนบางกรณีอยากจะศัลยกรรมตกแต่งทำโหงวเฮ้งนะคะ หน้าตาคิ้วคาง ช่วงนี้คุณทำได้เลยสิ่งที่หมอบอกนะคะ มันจะได้เป็นโหงวเฮ้งที่ดึงดูดเรื่องการเงินการงานเข้ามาก็ได้ หรือบางคนบางไม่มั่นใจหน้าตาตัวเองนะคะ ไม่ดีไม่สวยไปเสริมบุคลิกให้ดูดี มันก็ไม่แปลกถ้าเราจะทำงานที่มันต้องใช้หน้าตาทางสังคมหรือคำพูดคำจาความสวยความหล่อคุณไปทำเลยค่ะที่หมอบอกสนับสนุนเนาะคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามานะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะพยายามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองและศรัทธาในสิ่งที่เราทำความสำเร็จมันจะเข้ามา ขยันจริงจังมุ่งมั่นนะคะ มีพลังงานมีกำลังใจที่ดีท้อได้แต่ห้ามถอยในไพ่วันนี้ถ้าคุณสู้ฮึดสู้นะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ หรือบางคนอาจจะมีงานมงคลนะคะ ในเร็ววันนี้ที่หมอบอก สาม วัน เจ็ด วันอาจจะเป็นงานผูกข้อไม้ข้อมือมั่นหมายก็ได้ หรือว่ามีงานขึ้นบ้านใหม่ธุรกิจกิจการนะคะ เป็นไปได้หมดในไพ่วันนี้นะคะ แต่สิ่งที่หมอบอกความเพียรพยายามจะผลิดอกออกผลต่อเมื่อคุณมีความตั้งใจนะคะ และศรัทธาในตัวเองก่อนท้อได้แต่อย่าถอยที่หมอบอกนะคะ ฮึดขึ้นมาสู้ให้กำลังใจตัวเองรักและให้เกียรติตัวเองนะคะ สิ่งที่หมอบอกคุณจะได้เติมเต็มสิ่งที่ดีๆให้กับตัวคุณนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้และขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในวันนี้นะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยธุรกิจการงานนะคะ มีคนเมตตารักและอุปถัมภ์นะคะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ